สวัสดีครับนายชัดเจนไขคำข่าววันนี้จะพาไปดูเส้นทางการเปลี่ยนแปลงของพนักงานสอบสวนกันนะครับ ก่อนปี สองพันห้าร้อยสี่สิบเจ็ด เดิมพนักงานสอบสวนทำหน้าที่เรื่องสำนวนคดีเป็นงานหลักกว่างานด้านอื่นๆจนเกิดการขอย้ายสมองไหลพนักงานสอบสวนขาดแคลน ปี สองพันห้าร้อยสี่สิบเจ็ด มีพระราชบัญญัติตำรวจแห่งชาติให้พนักงานสอบสวนปรับเลื่อนชั้นได้เมื่อครบหลักเกณฑ์มีเส้นทางเติบโตในอาชีพและเงินประจำตำแหน่งตั้งแต่ชั้นพนักงานสอบสวนถึงพนักงานสอบสวนผู้เชี่ยวชาญพิเศษซึ่งเทียบเท่ารองสารวัตรถึงรองผู้บังคับการเลยทีเดียว ห้า กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า หัวหน้าคณะรักษาความสงบแห่งชาติใช้อำนาจตามมาตรา สี่สิบสี่ ของรัฐธรรมนูญออกคำสั่งที่ หก และ เจ็ด ทับ สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า ยุบตำแหน่งพนักงานสอบสวนให้กลับไปใช้ชื่อตำแหน่งรองสารวัตรถึงรองผู้บังคับการโดยมีผลบังคับใช้ตั้งแต่วันที่ ยี่สิบ กุมภาพันธ์นี้เป็นต้นไป แปด กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า พนักงานสอบสวนรวมตัวกันยื่นหนังสือขอความเป็นธรรมให้นายกรัฐมนตรีทบทวนคำสั่งยกเหตุผลกระทบถึงสายวิชาชีพและเงินประจำตำแหน่ง สิบสอง กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า เกิดเหตุพันตำรวจโทจันทร์ชัยสวัสดิ์แกนนำพนักงานสอบสวนผูกคอตายที่บ้านพักขณะที่สำนักงานตำรวจแห่งชาติก็ยืนยันเดินหน้าเพราะเป็นจุดเริ่มต้นของการปฏิรูปตำรวจ วันนี้หมดเวลาแล้วครับพบกันใหม่ในศุกร์หน้ากับผมนายชัดเจนไขคำข่าวสวัสดีครับ